ปตท พลังที่ยั่งยืน
เรื่องลดโลกร้อนนะคะ คือเวลาที่เราไปซื้อของ ถ้ามันเป็นของที่ถือได้ โดยที่ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติก ฝนก็จะบอกเขาเลยว่าฝนไม่รับถุงพลาสติกค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สิ่งเล็กๆ ที่สามารถช่วยลดโลกร้อนได้นะคะ
สวัสดีครับมาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลกท่านผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับทำมาจากเศษผ้าซึ่งเป็นวัสดุในครัวเรือนทั่วไปนะครับแต่นำมาทำให้เกิดประโยชน์และยังเป็นการสร้างรายได้มีความคิดริเริ่มและขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ก็เริ่มจากการเอาผ้าดิบนะคะมาสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะค่ะด้วยการทำให้เกิดพื้นผิวลายแตก รูปภาพอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นพื้นผิวที่เรียบๆใช่ไหมคะดูแล้วคือ จะสร้างสรรค์ด้วยการแต้มสีขึ้นไปแล้วก็ให้เกิดเป็นรูปภาพมาแต่ของเราเนี่ยเมื่อสัมผัสที่พื้นผิวของภาพเนี่ยจะเกิดมิติขึ้นมาให้ค่ะก็คือจะเป็นพื้นลายแตกของพื้นผิวที่สร้างสรรค์ทำให้งานดูมิติขึ้นนะคะเราไปชมขั้นตอนกันเลยค่ะ สินค้าของเราส่วนใหญ่เนี่ย ชาวต่างชาติสนใจเราก็จะขายขยายตลาดไปทางภาคใต้นะคะก็คือส่งขายทางภาคใต้แล้วก็ ขายทางโอท็อปด้วยค่ะ
วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันพลังพิทักษ์โลกเรามาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับ พลังพิทักษ์
เรามาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะคะ